ผู้ใหญ่บ้านเผยนิสัยสาว 17 หลังเข้าแจ้งความสมรักคำสิงห์สุดเสียดายอนาคต จากกรณีสาวชาวจังหวัดกาฬสินธุ์วัย 17 ปีเข้าแจ้งความสภ.เมืองขอนแก่นเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษ กล่าวหาอดีตนักมวยชื่อดังลวนลามกระทำอนาจารเหตุเกิดภายในห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ทั้งนี้ความคืบหน้าล่าสุดทางนาวาตรีสมรักคำสิงห์หรือบาสนักชกเหรียญทองโอลิมปิกมวยสากลสมัครเล่น ปี 1996 ผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้ได้เปิดเผยว่าได้ตั้งทนายเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเรียบร้อย ลัวพร้อมยืนยันด้วยเกียรติของลูกผู้ชายไม่ได้ข่มขืนสาว 17 อย่างที่ถูกกล่าวหา พร้อมบอกทิ้งท้ายว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องราวละเอียดอ่อนขอให้เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมาย ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านอำเภอหนองกุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดเผยถึงสาว 17 ปีว่ามีความประพฤติดี เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปประกวดแข่งขันระดับประเทศและช่วยเหลือชุมชนเป็นอย่างดี ชุมชนไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นในฐานะผู้นำชุมชนรู้สึกตกใจไม่คิดจะเกิดขึ้นกับลูกบ้าน ส่วนรายละเอียดลึกๆยังไม่ทราบในส่วนของคดีก็ต้องให้ตำรวจดำเนินการ